เอาสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกมอะไรก็ไม่รู้แก๊งอะไรเนี่ย ใครที่ชอบเล่น จี ที เอ หรือแก๊งสตาร์นะครับ ก็จะรู้ นี้ผมก็จะมาหาเกมให้คุณเล่นนะครับ อันนี้ผมเล่นมาแล้วนะครับ แต่จะงงนะครับ ภารกิจที่สามจะทำไง เดี๋ยวผมจะบอกนะ ผมจะบอกเลยนะว่าภารกิจที่สามเขาทำยังไง เกมที่น่าเล่นนะครับ อย่างคล้ายๆแก๊งสตาร์กับ จี ที เอ นะครับ ผมก็เล่นมาแล้ว มีภารกิจให้ทำ ครั้งแรกครับภารกิจนะครับ ก็ทำแรกๆผมก็งงเหมือนกัน ทำไปทำมาเนี่ยแหละครับ ภารกิจนี้ผมนี่งงมาก ผมจะทำให้ดูนะครับ ภารกิจที่สาม เขาให้ขับรถเหยียบคนนะครับ ชนคนนั่นเอง นะครับ เหลือเวลาเราก็จะได้เท่าไหร่ แล้วก็มาดูกัน ได้เยอะก็ได้ดาวเต็มนะครับ ทีแรกผมก็หาวิธี ผมก็ลองทำชนไปมั่วๆ ได้ ทำได้หนึ่งดาวนั่นแหละครับ ชนไปจนกว่าเวลาจะหมดนะครับ หาชนไปเรื่อยๆ ไปมั่วๆก็ได้ครับ แล้วคันนี้ผมซื้อเอานะครับ สิบเอ็ด เพชร เล่นเก็บดาว เออ เล่น สิบเอ็ด ดาวนะครับ ก็เล่นเก็บดาวซื้อเอา ใครที่อยากได้รถใหม่ แต่มันก็ไม่ดีเท่ารถของเราหรอกครับ ที่เราซื้อมาแรง ใครที่มีแฮกเกอร์ก็แฮกได้นะครับ แต่ผมไม่อยากจะรูทนะครับ ดีนะครับ ใครที่มีแฮกเกอร์โกงสบายเลย ตังค์นี่ซื้อได้หมดทุกอย่าง ใครที่รูทเครื่องนะครับ ต้องมีแฮกเกอร์ นี่เดี๋ยว ไม่ต้องกลัวเลย ลูกกระสุนก็ไม่ต้องกลัว อัพปืนเต็ม อัพตัว เลือดเยอะ ผมแค่จะมารีวิวแค่ดูแค่นี้นะครับ แค่ทำภารกิจที่สามให้ดู ดูกันครับ ได้กี่ดาว ได้สองครับ ผมเปิดเน็ตเลยนะ ที่จริงมันไม่ใช่เน็ต อ้าวอ้าวอ้าว กดปุ่มสีเขียวไปเลย นะครับ มาดูกันครับ ผมได้กี่ นี่ครับ มาซื้อของ นี่ก็ร้านค้า ผมก็ซื้อไป นี่ครับ ผมก็ซื้อปืนบวกนี้ไป ผมก็ได้มาสิบสองแล้วนะ เนี่ยรถครับ เนี่ยครับ นะครับ ใครมีแฮกเกอร์ก็แฮกได้นะครับ แฮกตัว G เนี่ย เงินทองเนี่ย นะครับ ถ้าผมเก็บไว้ผมก็ซื้อคันนี้ได้แล้วนะครับ แต่ผมไม่ซื้อเนี่ย เอาไว้อัพ อัพถึงแค่เวลสี่ มีรถเยอะแยะนะครับ แต่อันนี้มันถูกๆนะครับ สิบเอ็ด ตัว G เงินตัว G ไม่รู้ ผมไม่รู้อะไรมากหรอก ผมก็เพิ่งมาเล่นเนี่ย ใครที่ชอบเล่นสไตล์ จี ที เอ ในมือถือ Android iOS นะ ก็โหลดมาเล่นได้ เดี๋ยวผมจะให้ชื่อเกมไว้ใต้คลิปแล้วกัน ตอนนี้ผมก็ยังกดมั่วๆอยู่เลย นี่ตัวครับ นี่ชุดตัวละคร นี่ครับผมก็ซื้อชุดนี้ไว้แล้ว ชุดนี้ พวกนี้ไม่อยากจะซื้อครับ มันไม่เท่ ชุดนี้ก็ชุดมาให้เริ่มแรกเลยนะครับ แต่ผมจะเอาตัวนี้ดีกว่า มันมีลายครับ ดูเท่ครับ นี่ก็ มันก็จะมีของรางวัลให้นะครับ ถ้าเล่นเก็บครบก็ได้ของรางวัล นี่ครับ ได้กล่อง กล่องนะครับ งั้นก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ก็ลองไปหาเล่นกันดูเผื่อคุณจะเข้าใจอะไรใจง่ายกว่าผมพูดอีกนะ สวัสดีครับ